SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากมีคนสอบถามมานะครับเกี่ยวกับตัว Civic FD นะครับว่าทางช่องตำรารถเนี่ยจะมีรีวิวรุ่นนี้อีกบ้างไหมนะครับจริงๆมีอีก2คันนะครับมีสีเทานะครับแล้วก็คันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งสีเหลืองนะครับที่ราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับ 200,000 ต้นๆจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณนั้นนะครับฟรีดาวน์ด้วยเนาะประมาณนั้นนะครับอย่างคันนี้เป็นตัว S นะครับก็ถือว่าเป็นรองท็อป ค่อนข้างสวยนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคือแบบตั้งแต่ออกศูนย์มาเนาะยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะครับก็เนี่ยตามนี้นะครับสีนะครับก็สวยอยู่ ก็ข้อดีของคันนี้นะครับจากที่ผมเช็คประวัติเนี่ยคือมันเป็นรถป้ายแดงมือเดียวออกศูนย์เลยเนี่ยครับคือข้อดีสุดๆแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวรองท็อปเนาะไม่ใช่ตัวท็อป ก็โอเคอยู่นะครับเนื้อสียังดูดีนะครับภายนอกรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนใหญ่เน้นจอดนะจากที่ถามเจ้าของนะคุยกับเจ้าของไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ นะครับคันนี้เนี่ยคือดีตรงที่ว่า ถ้าใครสนใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นรถที่เขาเรียกอะไรเป็นรถเก๋งที่ได้รับความนิยมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับในยุคนั้นนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับก็ยังมีคนสอบถามนะครับแล้วก็ยังหาใช้อยู่เหมือนกันนะครับขอให้เจอแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นี่เลยคันนี้นะครับมีความเดิมมากส่วนอีก2คันนะครับที่ผมจะรีวิวเนี่ยเป็นรถที่ทำซิ่งนะครับแต่ว่าก็ยังแฝงไว้ด้วยความเดิมอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะจบจากคันนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตัวรถกันนิดนึงนะครับอย่างคันนี้นะครับบอกไปแล้วเนาะสีภายนอกสวยมากนะครับเดิมๆไม่มีตำหนิอะไรเลยภายในก็เช่นกันนะครับภายในนี่มีตำหนินิดเดียวนะครับก็คือทางด้านพวงมาลัยนะครับที่มันถลอกนะครับประมาณนี้ พอผมขับมาเมื่อกี้นะครับก็สังเกตเห็นตำหนินิดนึงเนี่ยนะครับ มันก็จะถลอกประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็เบาะสวยนะครับ เดิมโรงงานเนาะไม่ขาดไม่ย่นไม่ยู่นะครับพรมพื้นสวย คือภายในนะครับเนี่ยอย่างพวกไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือใช้ได้หมดนะหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอต่างๆนะครับคอนโซล ดูดีหมดเลยนะครับภายใน ก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรถใช้มือเดียวนะครับป้ายแดงออกศูนย์ นะครับก็มีการดูแลดีมากนะครับรักษาความสะอาดดีมากเนาะคันนี้ เบาะเดิมๆเลยนะครับอ๋อมีเปื้อนนิดนึงเนาะตรงนี้ไม่ได้สังเกตนะตอนแรกนี่ครับมีคราบเปื้อนเนาะ ก็น่าจะต้องมีการซักล้างฟอกอะไรประมาณนี้นะครับให้มันพร้อมใช้งานกว่านี้เนาะ ก็โอเคครับภายในไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะในการรีวิวทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูพวกเครื่องยนต์นะครับนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปลองขับทดสอบให้ดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างเป็นยังไงเกียร์เป็นยังไงเบรกยางโช้คนะครับจะได้พูดได้เต็มปากเนาะว่ารถมันพร้อมใช้งานหรือไม่พร้อมใช้งานนะครับก่อนจะไปดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวแวะมาดูด้านหลังนิดนึงนะครับหาตำหนิก่อนเนาะว่ามันมีไหมนะครับ อย่างตะเข็บตรงนี้นะครับไม่มีน้ำขังไม่เป็นสนิมเนาะโอเคอยู่นะครับ รถน่าจะจอดในร่มด้วยนะคันนี้จากที่ดูๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจอดตากฝนมากๆนะครับตรงนี้น้ำจะขังเนาะเราก็จะเป็นสนิม โอเคครับคันนี้ก็ปลอดภัยนะครับ มาดูหลุมนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ โอเคครับเนี่ยฮะอุปกรณ์ช่วยเหลือยังครบๆอยู่เลยนะแม่แรงประแจขันนู่นนี่นั่นครบนะครับยางอะไหล่ครบ หลุมนี่หลุมเดิมโรงงานนะครับในการันตีเลยนะครับเนี่ย <laughs> หลุมเดิมโรงงานเนาะก็ประมาณนี้ นะครับเท่ากับว่ารถไม่น่าจะถูกชนหนักอะไรมาเลยนะทั้งคันเลยนะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดข้อดีนะของคันนี้นะครับค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ คือใหม่มากนะครับอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับดูนะฮะเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับมีหน้าครับเจ้าของเขาค่อนข้างอวยนะว่าเครื่องเขาค่อนข้างดีนะครับรถเขาอะนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับน็อตคมกริบนะครับ ไม่มีคราบเลยครับแห้งสนิทนะครับ ปลั๊กสวยนะครับท่อสวยคือโอเคเลยนะครับ ดูดีจัดๆนะครับ เนี่ยฮะ ดูหัวน็อตนะครับคมกิ๊กยังใหม่อยู่เลยไม่มีสนิมนะครับ เนี่ยฮะดูดีนะครับคันนี้เครื่องยนต์ทรงห้องเครื่องถือว่า perfect มากๆคือใช้งานมาค่อนข้างน้อยด้วยเลยนะครับผมว่านะครับสภาพเครื่องประมาณนี้นะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่เสียดายนะถ้าเป็นตัวท็อปผมว่าจะน่าใช้กว่านี้เยอะเลยแต่ว่าตัวรองท็อปก็ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราได้รถเดิมๆนะครับมือใหม่ป้ายแดงออกศูนย์เลยนะครับโรงงานเลยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับนะครับอย่างฝากระโปรงหน้าดูนะฮะ สวยจัดๆตะเข็บสวยมากนะครับตามนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับถ้าใครคิดจะซื้อเงินสดนะครับก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมบอกเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับค่างวดก็ น่าจะประมาณ 5,000 นะบวกลบนิดหน่อยนะครับก็อยู่ที่ เงื่อนไขนะครับของทางไฟแนนซ์อีกทีหนึ่งนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับโดยรวมนะครับภายนอกภายในนะครับเครื่องยนต์ ส่วนเรื่องเบรกยางโช้คเกียร์เนี่ยเดี๋ยวผมไปลองขับนะครับแล้วก็มาสรุปให้ฟังนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับสำหรับ Civic FD คันนี้ครับเบื้องต้นนะครับจากที่ขับออกมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่ เจ้าของเขาเนี่ยอวยมาเนี่ยก็คือน่าเชื่อถืออยู่นะครับในระดับหนึ่งนะเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่ารถเขาคือเดิมมากเดิมศูนย์โรงงานคือทุกอย่างเนี่ยเป๊ะหมดนะครับตอนแรกผมไม่เชื่อหรอกนะครับแต่ว่า พอได้มารีวิวนะครับแล้วก็ลองมาสัมผัสนะครับจากการขับขี่เนี่ย บอกได้เลยนะครับว่ารถเขาพร้อมใช้งานมากๆและคิดว่านะครับ FC แฟนเพจที่ดูอยู่เนี่ยถ้าใครมองหารุ่นนี้อยู่เนี่ยผมมองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่ารถค่อนข้างเดิมใช้งานมาก็ไม่เยอะเนาะประมาณแสนกว่าโลเองนะครับแล้วก็สภาพประมาณนี้ภายในอย่างนี้นะครับภายนอกก็สวยเนาะแต่ว่าข้อเสียคืออย่างที่บอกนะครับมันอาจจะไม่ได้มีชุดตรงชุดแต่งอะไรมากแต่ข้อดีก็คือความเดิมของเขาเนาะประมาณนั้นนะครับอย่างเงี้ยนะฮะภายในแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์นี่คือไม่มี delay นะครับก็เปลี่ยนทุกเกียร์ปกตินะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้หมดเลยทุกจุดนะครับอีกทั้งนะครับเครื่อง 1.8 ตัวนี้นะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับแล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันถึงขั้นนั้นนะครับแต่ถามว่ามันกินกว่าพวก 1.6 ไหมมันกินกว่าแน่นอนนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความใหญ่โตนะครับแล้วก็ อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับประมาณนั้น ส่วนเรื่องช่วงล่างนะครับค่อนข้างประทับใจนะครับ นิ่งมากตึงมากนะครับเนี่ยผมให้ดูเนี่ยอย่างพวงมาลัยนะครับเนี่ยก็คือตึงเป๊ะนะครับไม่กินซ้ายไม่กินขวานะครับแล้วก็ไม่มีช่องว่างเวลาเลี้ยวนะครับพวงมาลัยค่อนข้างคมนะครับแล้วก็เนี่ยขนาดผมวิ่งอยู่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณเนี้ยนะครับเนี่ย ก็คือปล่อยขับได้สบายครับค่อนข้างตึงนะครับลมยางโอเคทุกอย่างโอเคหมด พวกศูนย์พวกอะไรเงี้ยครับก็ตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ Civic FD นะครับปี 06 คันนี้นะครับโฉมตัว S นะครับหรือว่ารองท็อป ผมมองว่าส่วนตัวนะความเห็นผมส่วนตัวนะครับใครคิดยังไงก็ สามารถพูดคุยได้นะครับแต่ถ้าเกิดความเห็นส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับด้วยความที่ว่ารถคันนี้ มันเป็นรถมือเดียวนะครับออกศูนย์ป้ายแดงนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยคือยังเดิมๆอยู่เลยนะครับแทบจะไม่ได้มีจุดไหนที่เคยไปซ่อมไปแซมอะไรเลยนะครับอย่างเช่นเครื่องยนต์นะครับก็ยังพร้อมใช้งานนะครับสีภายนอกภายในประมาณนี้เลยอีกทั้งนะครับราคาเนี่ยก็ไม่ได้แบบแรงจนเกินไปนะครับก็อยู่ที่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยคือจัดทะลุทะลวงแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ผ่อนไม่แพงด้วยเนาะสำหรับใครที่มองหาแบบ rate แบบจัดไฟแนนซ์ประมาณนั้นแต่ถ้าใครคิดจะซื้อเงินสดนะครับก็น่าจะมีส่วนลดอีกประมาณนึงเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางเจ้าของให้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะครับสำหรับ Civic FD เดี๋ยวผมจะมีรีวิวนะครับ FD อีกประมาณ 2-3 คันนะในแบบที่แบบเขาแต่งมาแล้วนะครับที่ไม่ใช่รถเดิมนะครับก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้เนาะถ้าใครสนใจจะได้ไม่พลาดคลิปของทางช่องตำรารถนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะให้ผมเนี่ยไปรีวิวยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์พูดคุยได้ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับก็เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ